This is Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับ ผมวีระพงศ์ทวีศักดิ์
ดิฉันสุทธิราภรณ์ปรีเปรม
และนี่คือศัลยกรรมความสุข รายการที่ฟังแล้วทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น มีความทุกข์น้อยลง
ได้ข่าวว่าพี่วีไปต่างประเทศมาเยอะเหมือนกัน
ก็ไปเยอะเหมือนกันนะพี่อ้อย
ใช่ไหมคะ
ฮะฮะ
เคยไปกับทัวร์ไหมคะ
อืมไปมาหลายครั้งเลยเนี่ย
อืม
เคยไปกับทัวร์แค่ครั้งเดียว
อืมเหรอคะ
ฮะฮะ
แล้วดีไหมคะ
ไปกับทัวร์เหรอ
อืม
คือเอาข้างจริงนะ
อืม
ไม่ชอบเลย
เหรอคะมันเป็นไงอะคะ
เออ เพราะว่าเขาพาเราไปหลายที่ตามโปรแกรมไง
อ่าใช่ใช่
แต่เขาพาเราไปดมๆอ่ะ
<laughs> พี่วีใช้คำว่าดม
เออเออ
อ๋อ
เออ
พี่อ้อยอะเคยเหมือนพี่วีนี่แหละ
เคยใช่ไหม
ส่วนใหญ่ถ้าไปกับทัวร์แล้วจะเป็นแบบเนี้ย
เออเออ
คือเขาจะพยายามพาไปหลายที่
หลายที่เออเออ
อ่า แล้วก็เหมือนไปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเนาะ
เออ
ว่าที่ไปที่นี่แล้ว
เออ เออเออเออ
พี่อ้อยเรียกอันเนี้ยว่าชะโงกทัวร์พี่วี
อ๋อชะโงกทัวร์
ใช่ มันก็คือไปชะโงกแป๊บเดียวถ่ายรูปแล้วก็กลับแล้วก็ไปที่อื่น
แต่ อ๋อ แล้ววันนี้เราจะคุยเรื่องชะโงกทัวร์เหรอ
ใหม่ๆวันนี้เราจะคุยเรื่องชะโงก
ไม่เหรอ
Content
โอ้โห โอ้ยชะโงกเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่ชะโงกทัวร์ชะโงก
ชะโงกเหมือนกันค่ะ เออ
content
ใช่
เออโอ้ยน่าสนใจใช่เพราะว่า ไอ้คำว่าชะโงกนี่มันคืออย่างนี้แหละ
อืม
ใช่ไหม
ดูแป๊บนึง
ไปละ
เสร็จละไปละ
เออแต่ว่าถ้าพูดถึงทัวร์ก่อนนะพี่อ้อยชะโงกทัวร์เป็นอย่างนี้จริงๆเลยนะ
ใช่ เป็นค่ะ
แล้วผมเคยไปครั้งเดียวเลยแต่ว่านอกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปแบบไม่ได้ไปชะโงกแต่ว่า
อืม อืม
ไม่ได้ให้ทัวร์พาไปเราก็จะไปทำงาน
อืม
หรือไปบรรยายอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็ถ้าพูดถึงไปดูไปเที่ยวอะไรเงี้ยหนักกว่าชะโงกอีกนะ
อืม <laughs> มันจะอยู่แต่ที่ทำงานใช่ไหมคะ
เพราะ ใช่ไปประเทศไหนก็ตามถ้าสมมุติเขาบอกว่าถ้าไปประเทศนี้แล้วไม่ได้ไปตรงนี้ถือว่าไม่ได้ไปเนี่ยก็คือไม่ได้ไปสักที่แหละเพราะเราไปทำงาน
อืม เออ
แต่ว่านอกเวลางานสมมุติว่ามีเวลาหนึ่งวัน
อืม
แล้วเขาพาเราไปแบบไปดูอ่ะ
อืม
จะพาไปดูแบบลึกละเอียดเลย
ลึกเลยอืม
ไม่ใช่แค่ชะโงก
เออ
แต่อันนี้เราไม่ได้ชะโงกทัวร์ชะโงก content
เออ <laughs> ใช
มันเป็นยัง่ไงพี่อ้อย
ก็พี่วีพูดถึงภาพชะโงกไปแล้วเนาะ
เออ
เออแล้วเราก็เลยบอกว่าเออคนสมัยนี้มันมีข้อมูลข่าวสาร content ต่างๆ
อืม
ที่นำเสนอมาถึงตัวเองอะเยอะมากเลย
อืม
แล้วก็อาการนิ้วลั่นก็บ่อยเลย
เออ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 
<laughs> ก็คือข้อมูลบางทีเนี่ยมันก็ต้องมีในระดับหนึ่ง
อืม
บางทีแบบเหมือนเขาเรียกอะไรแคปชั่นมันก็สั้นๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาข้างในอ่ะมันก็เป็นสาระสำคัญเหมือนกันนะ
อืม อืมอืม อืมอืม
หรือบางทีแบบคำคมตัดมาแค่ นิดหน่อย
อืม
เราก็จะนิ้วลั่นส่งต่อส่งต่อส่งต่อเยอะไปหมดเลย
อ่าอ่าอ่า
ถามว่าอ่านข้างในไหม
เออ
บางทีไม่ได้อ่าน
เออ
ก็คือเห็นแบบน่าจะเป็นดีก็ส่งต่อแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วข้างในอ่ะ
เออ
มันเป็นอะไรที่ไม่ใช่อ่ะ
อืมมันไม่ใช่อย่างที่เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยถ้าพูดถึงอาการชะโงกเนี่ยพี่อ้อย
อืม
เราจะเห็นอะไรบางอย่างแบบแป๊บเดียวหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราไม่เห็นรายละเอียดปลีกย่อยทั้งหมดแน่นอน
ค่ะ ใช่ใช่
แล้วนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันจะทำให้เราเนี่ยคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงนะ
ใช่
แล้วก็โอ้โหบางทีไปคนละเรื่องคนละราวเลยแล้ว
อืมใช่
หลายครั้งมันก็ไม่เป็นไปตามที่เราเห็นน่ะ
จริง
พอถึงเวลาไม่ใช่อ้าวกลายเป็นไม่ใช่แบบนั้นน่ะ
อืม
อันนั้นเรื่องหนึ่งแต่ปัญหามันจะมาตอนไหนรู้ไหมพี่อ้อยถ้าที่ผมเห็นในสังคมปัจจุบันนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ไออาการชะโงกเนี่ยก็เป็นแบบนั้นเห็นแป๊บเดียวเห็นไม่ลึกเห็นไม่ละเอียดก็จริงแต่ว่าดันกระโดดเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเขาไง
อืม อืม อืม
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่
เข้าไปแสดงความคิดเห็นเข้าไป ตำหนิเข้าไปตัดสินน่ะ
เออ อ่าใช่
โอ้โห
ค่ะค่ะ
อันนี้เนี่ยจะเกิดอันนี้จะกลายเป็นเรื่องแล้วก็ผลเสียเลยนะ
เป็นเรื่องเลย อืม
แล้วก็หลายครั้งนะพี่อ้อยที่เห็นเลยนะ
อืม
กลายเป็นอยู่ๆก็กลายเป็นจำเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
<laughs> เอาตัวพาตัวเองซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
อืม
สุดท้ายกลายเป็นจำเลย
กลายเป็นคนกลายเข้าไปคลุกวงในกับเขาด้วยเลย
เออ
แล้วมันทำให้ผมเห็นเลยว่าเรื่องแบบนี้มันมีความน่าแปลกอยู่ตรงไหนรู้ไหมพี่อ้อยอยู่ตรงที่ว่ามันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะ
อืม
แล้วคนก็ยัง
ก็ยังเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้แล้วไม่เกิดการเรียนรู้อ่ะ
ใช่ ใช่
เออ
อืม
ไม่เกิดการเรียนรู้แล้วก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้เรา จะทำยังไงดีอะที่จะทำให้หลุดจากอาการเนี้ย
คือถ้าพี่อ้อยจะบอกว่าจริงๆเดี๋ยวนี้มันก็มีแหล่งเช็คใช่ไหมคะพี่วี
อ่าอ่าอ่า
เออ เรื่องแหล่งเช็คเนี่ยก็คือก่อนที่จะไปแหล่งเช็คเนี่ยพี่อ้อยว่าหนึ่งเราคงต้องดูให้ถี่ถ้วนก่อนอ่ะ
อืมอืม
คือคนเราบางทีใช้ชีวิตเร็วเกินไปอ่ะพอเห็นสั้นๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้วอ่ะ
อืม
เออมีอันหนึ่งที่อยากถามพี่วีพี่วีเคยได้ยินไหมที่บอกว่าเปิดหนังสือแค่บางหน้า
เออ อ่า
แล้วคิดว่าเป็นยังไงพี่วีเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะ
เคยได้ยินประมาณนี้หรือบางคนพูดบอกว่าอย่าไปวิจารณ์หนังสือจากหน้าปกอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่อันนั้นจะ
ใช่ไหมก็คือทำนองเดียวกัน
ใช่ ทำนองเดียวกันใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็คือหน้าปกก็คือเป็นภาพเนาะว่าเราเห็นแต่ปกหน้าปกหลัง
เออเออเออ เออ
แล้วเราก็ซื้อเลย
เออ
ทุกวันนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย
เออเออเออ
<laughs> แต่กับหนังสือเนี่ยเป็นอะไรที่อาจจะเสียตังค์
อ่า
ข้างในอาจจะไม่ได้ดีแต่ว่าถ้าพูดถึง
เออ
content อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยข้างนอกอะที่โซเชียลที่มีมากมายในแต่ละวันอะแล้วเราก็ไปส่งต่อไป
อืม
เชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันมีกรณีเชื่อแล้วเป็นอันตรายด้วยนะพี่อ้อยก็เลยมองว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือหนึ่งเราต้องยับยั้งก่อนในการที่ว่าต้องดูให้ถี่ถ้วนอันที่สองก็คือมันมีแหล่งเช็คของที่เขาทำไว้อะค่ะเป็นของกระทรวงดิจิทัลน่ะพี่วีทราบไหม
อา อืม อืม ครับ อ๋อ เคยได้ยินข่าวอะพี่อ้อยมีข้อมูลไหมครับ
มันเป็นเว็บไซต์ค่ะ
อา
ชื่อเว็บไซต์ของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย
อา
Anti Fake News Center Thailand
อาๆๆ
เนาะอันนี้มันก็จะเป็นเว็บไซต์พี่อ้อยก็ลองเข้าไปใช้อะไรเงี้ย
ครับๆๆ
เขาก็จะให้เรา กรอกข้อมูลเรานิดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็บอกว่าเราอยากเช็คข้อมูลอะไรแต่ไม่ได้ตอบทันทีนะ
ครับๆ
แต่อย่างน้อยมันก็จะมีเป็นการว่า ถ้าคุณได้ข้อมูลมาจากโซเชียลหรือข่าวหรืออะไรเงี้ยเขาจะให้เราใส่ไปในช่องเราก็จะถามว่ามันจริงปลอม
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้ตอบเร็วอะแต่ว่าพี่อ้อยว่ามันก็ยังดีที่เราก็เหมือนเป็นแหล่งในการที่แบบให้ข้อมูลเขาว่าเอ๊ะตกลงข้อมูลนี้จริงเท็จอะไรเงี้ย
อืม อืมๆ อืม
เพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากทุกวันนี้ยังสงสัยอยู่เลยนะมีอันนึงพี่วี
อาๆครับ
ที่ตัวเองทำทุกเช้า
อา
ก็คือดื่มน้ำโซดาที่ซอยมะกรูดใส่
อา
เขาบอกว่ามันจะลดทั้งไขมันน้ำตาลนี่นั่นนู่นอะไรเงี้ยแก้วหนึ่ง
อาๆ อา
พอตอนหลังเนี่ยเพิ่งไม่กี่วันมาเนี่ยมีเป็นของต่างประเทศบอกว่าอะไรนะโซดาเนี่ย
อืม
ทำร้ายกระดูก
อืม
มวลกระดูก
อืม
เราก็เลยบอก
อ้าว
ตายแล้วว่า <laughs> เนี่ยค่ะแต่ยังไม่ได้ส่งเช็คนะพี่วี
<laughs> เออ
เนี่ยก็เลยบอกว่า มันจริงๆเราเช็คมันมีแหล่งเช็คได้แต่อาจจะยังไม่ได้ดีพอ
อื
สะดวกพอเร็วพอแต่ว่าการที่เรายั้งใจนิดนึงก่อนที่จะเชื่อเนี่ย
มๆ อืม อืม
ก็อาจจะยังพอบรรเทา
ใช่
ค่ะ
ก็คือผมจริงพอพี่อ้อยพูดถึงอย่างเมื่อกี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นเลยว่า แล้วเมื่อกี้นี้เหมือนกับอื้อฮือผมโดนเต็มๆเรื่องเลยนะพี่อ้อย
อืมค่ะ
พี่อ้อยพูดบอกว่าเคยได้ยินไหมที่บอกว่าอย่าเขาเรียกอะไรอย่าวิ
อย่าเปิดหนังสือแค่บางหน้า
หนังสือ จากบางหน้าแล้วผมก็
แล้วคิดว่าเป็นอย่างไร
เออใช่ไหมแล้วไปตัดสินเขาอะอ่านแค่หน้าเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็ไปตัดสินเขาหรือว่าผมก็เลยบอกว่าเออที่เคยได้ยินมาเนี่ยอย่าวิจารณ์หนังสือจากการดูแค่ปก
ค่ะ อืม
แล้วกลายเป็นพอพูดไปแล้วเนี่ยโดนเลยแบบโอ้โหผมเคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยพี่อ้อย
ค่ะ
สมัยตอนที่ผมเรียนมัธยมนะ
อืม
ผมก็จะต้องมีหน้าที่เราอยู่ในมัธยมเราเรียนมัธยมแบบอยู่ในเหมือนกับเป็นหอพัก
ค่ะ
ที่อยู่กันเยอะๆกับบาทหลวงชาวอิตาเลียนนะ
ค่ะ อ้าว
ชาวยุโรปเนี่ยเขาจะชอบอ่านหนังสือมาก และ
ชอบใช่ไหมคะ
ชอบอ่านมาก
อืม
แล้วเขาก็จะมีห้องสมุดนะพี่อ้อย
อืม
เราก็จะได้รับหน้าที่ไป ต้องทำความสะอาด
อืม
ว่าเทอมนี้เรามีหน้าที่ทำความสะอาดห้องไหนอะไรเงี้ยมีอยู่เทอมหนึ่งผมได้รับหน้าที่ทำความสะอาดห้องสมุด
อืม
ห้องสมุดโหสมุดเต็มไปหมดเลย
อืม
แล้วผมก็ไปดู
จริงๆมันคือหนังสือใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วผมก็ดูแต่ว่าผมสมัยก่อนนู้นนะพี่อ้อยไม่ใช่คนชอบอ่านหนังสือนะ
ค่ะ อา
หนังสือเรียนยังไม่ค่อยอ่านเลย
เหมือนกันเลย
เนี่ย งั้นเราไปดูห้องสมุดเนี่ยพี่อ้อยผมก็ดูไม่เคยนึกอยากจะหยิบมาอ่านสักเล่มหนึ่ง
อืม
แต่ว่ามีอยู่เล่มหนึ่งพี่อ้อย
อืม
นอกจากไม่เคยคิดอยากจะหยิบมาอ่านแล้วเนี่ย
ค่ะ
เห็นปกเนี่ยบอกตัวเองว่าเล่มนี้จะไม่อ่านเลย
อืม
คือไม่ใช่ว่าไม่คิดจะอ่านอย่างเดียวนะตั้งใจว่าจะไม่อ่านเล่มนี้เลย
อืมเล่มนั้นชื่อ
เพราะก่อนจะบอกชื่อต้องบอกก่อนทำไม
อา
เพราะว่ามันปกมันเป็นปกสีน้ำตาลแบบเฉยๆอ่ะ
อ๋อ
หนังสือปกแข็งนะแต่ว่า
อ๋อ
มีกระดาษหุ้มสีน้ำตาลแบบแล้วตัวหนังสือก็เฉยๆเขียนโดยใครก็ไม่รู้ตอนนั้นเราไม่รู้จักเขา
อืม อ๋อ
แต่ว่าโดยใครก็ไม่รู้แต่ดันจำชื่อเขาได้
<chuckles>
เพราะว่าตั้งใจว่าจะไม่อ่านไง
อา
ผู้เขียนชื่อเดลคาเนกี้
อ๋อโอเคพอเดา
มารู้ทีหลังนี่แบบโอ้
เออ
เขาคือใครนะแต่ตอนนั้นบอกว่าจะไม่อ่านแล้วชื่อหนังสือยังตั้งความที่เราตั้งใจว่าจะไม่อ่านเล่มนี้ไงก็เลยจำชื่อหนังสือได้
เออ เออ
นะ
อืม
หนังสือชื่อ วิธีเอาชนะ
ชนะมิตรและจูงใจคน
ทุกข์ และสร้างสุข
อ๋อคนละอัน
ก็คืออีกเล่มหนึ่งชื่อภาษาอังกฤษเขาประมาณว่า Howto Stop Worry and Start Living วิธีเอาชนะความทุกข์แล้วก็มีชีวิตที่ดีอะไรประมาณนี้นะ
อ๋อ ความทุกข์ เออ อ้าวชื่อหนังสือน่าสนใจออกพี่วี
นั่นไงแต่ตอนนั้นแบบเด็กคนหนึ่งนะเด็กไม่บอกว่า
ฉันก็มีความสุขดีอะ
ไม่บอกว่าบอกตัวเองว่า
เออ
ถ้าเกิดใครมีความทุกข์นะแล้วอ่านหนังสือเล่มหนึ่งแล้วหายนะผมว่าไม่จริง
อืม อ๋อโอ้โฮ
ผมว่าเป็นไปไม่ได้
มีหลักคิดตั้งแต่เด็กเลยอะ
เป็นหลักคิดที่ผิดนะ
<laughs>
แต่ผมบอกไม่จริงเป็นไปไม่ได้แล้วคือเห็นปก
เออ โอ้โฮชอบเรื่องนี้อืม
เฉยๆเห็นชื่อที่มันแบบเฮ้ยโม้เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อื
แล้วไปตัดสินเขาเลยพี่อ้อย
ม อืม
ตัดสินเลยแล้วความประหลาดของเหตุการณ์นี้ก็คืออะไร
ค่ะ
มันดูเหมือนทำให้เราเสียโอกาส
อา
เหมือนทำให้เราเสียโอกาสแต่ว่าความตลกของเหตุการณ์นี้ก็คือ
ค่ะ
หลังจากนั้นผ่านเวลานั้นไปประมาณสัก30เกือบ40 ปี
อืมโอ้โฮนานมาก
คือประมาณ30 ปี อยู่มาวันนึงก็ไม่เห็นหนังสือเล่มนี้
อืม
แล้วก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยเล่มนี้คือเล่มที่เราจะไม่อ่าน
เออๆ
แต่ว่ารอบนั้นพอลองเปิดคำนำมาพี่อ้อยแล้ววางไม่ลงเลย
อืม
แล้วมีความรู้สึกว่าโหยหนังสือเล่มนี้ดีมากแล้วบอกกับตัวเองว่า ทำไมเราไม่อ่านตั้งนานแล้ววะ
อืม
อันนี้คือความเสียหายจากชะโงก Content นะเนี่ย
อาใช่
คือ
ไม่งั้นถ้าได้อ่านเมื่อ30ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โฮชีวิตจะ
ชีวิตจะเป็นยังไง
อา ทุกวันนี้พี่วียังเป็นคนมีความสุขถ้ามีความสุขย้อนไปอีก30ปีนี่โอ้โฮ
โอ้โหจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะแต่ว่าทุกอย่างมันก็จะมีเหตุการณ์ของมันนะแต่ว่าผมว่าอันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะ
ใช่ๆอืม อืม
ของการพลาดโอกาส แต่อีกตัวอย่างหนึ่งของชะโงก
อืม
Content นี่พี่อ้อย
ค่ะ
ผมก็เห็นตัวอย่างในโซเชียลมีเดียแล้วล่ะ
ค่ะ
มีอยู่คนหนึ่งนะพี่อ้อยเขาก็
ค่ะ
ไปเห็นรูปรูปหนึ่งในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
แบบชะโงก
อ่า
<laughs> ฟึบแล้วก็กระโดดงับเลย
เออ
แล้วก็เอามาโพสต์เลย
อืม
เอามา โพสต์ต่อเลย
อืม
แล้วก็โพสต์เสร็จแล้วบอกด้วยนะว่า
อืม
เนี่ยไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ
อืม อ๋อแต่บอกว่าไม่รู้จริงหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะแต่
อืม
หลังจากนั้นก็ตามด้วยคำตำหนิ
อ๋อ
งงไหมเนี่ย
คืออดไม่ได้ที่จะแอบตัดสินแต่ก็มีเขาเรียกกักกักไว้หน่อยว่าเออจริงไม่จริงไม่รู้นะ
<laughs> เออ เออ
อ่า
แต่ประเด็นก็คือว่าคนที่ถ้าเกิดอันนั้นเป็นการตำหนิหรือไปว่าคนน่ะ
อืม
คิดว่าเขาไปแล้วไง
อืมใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้น ผลของการชะโงก content เมื่อกี้เนี่ยพี่อ้อยก็คือว่าตัดสินอะไรง่ายๆจากแบบเห็นแวบๆแล้วก็ไม่ได้ลงลึกไม่ได้มีข้อมูลที่สมบูรณ์ที่ครบถ้วนอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่ ค่ะ
อันนี้ส่งผลไป2เรื่องนะเรื่องที่1ของเหตุการณ์ผมเองก็คือเราเสียโอกาส
ค่ะ อืม
เรื่องที่2ก็คือกลายเป็นเราไปสร้างความเสียหายให้กับคนอื่น
อืมค่ะ
โดยที่เราไม่รู้จริงพูดง่ายๆแล้วยังมีเหตุการณ์อะไรอีกในโซเชียลโอ้โหยุคนี้เป็นยุคของโซเชียลมีเดียนะพี่อ้อย
อ่าอ่า ค่ะ ค่ะใช่
ที่ มันถึงเกิดเหตุการณ์ชะโงก content ไง
ใช่ คือพี่อ้อยมองว่าสองเคสที่พี่วีเล่าอ่ะ
อืม
ก็คืออันแรกเลยตัวเองพลาดโอกาสเนาะ
อ่า
อันที่สองก็คือไปสร้างความเสียหายให้คนอื่นจากการไปตัดสินไปตำหนิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออในขณะเดียวกันจริงๆแล้วแบบคือการชะโงก content เนี่ยมัน สามารถสร้างความเสียหายได้ คือไม่ใช่แค่ตำหนิ
อ่า
หรือว่าตัวเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเป็น
อืม
ไปกระทบกับชีวิตอะอย่างพี่อ้อยบอกว่าที่โซดา
อืมอืม
ใช่ไหมก็เรื่องสุขภาพ
อืม
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องที่มันถึงชีวิตอะพี่วี
อืม
เหมือนข่าวก่อนหน้าเนี้ยที่แบบเป็นคุณลุงกับคุณป้าที่ คุณลุงเสียชีวิตแล้วแบบว่าพอคนไปช่วยปรากฏว่ามีนิ้วที่เลือดออกทุกนิ้ว10นิ้วเลยอะไรนั่นอะ
อืม อ่าอ่า อ่าอ่า
พี่วีเคยได้ยินใช่ไหมคะ
อ่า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 
ก็ไปเชื่อในโซเชียล
อืม
ว่าเวลาเนี่ยถ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณลุงเนี่ยก็คือพอตอนหลังก็คือได้ทราบว่าคุณลุงไม่เชื่อหมอ
อืม
แต่คุณลุงเชื่อโซเชียล
อืมอืม
ก็เลยไม่ได้ไปหาหมอรักษาตามเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอแล้วก็คุณป้าก็เชื่อเรื่องว่าถ้าเกิดสโตรกหรือเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ให้เอาเข็มจิ้มนิ้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันเป็นเรื่องที่เสียหายมันไม่ใช่แค่เล็กๆไง
ใช่ใช่
มันถึงชีวิตไง
แล้ว
แล้วคนเราอ่ะก็คือไปแตะที่ความเชื่อ
อ่า
ตรงนั้นน่ะพี่อ้อยว่ามันคืออันตรายมากเลยนะว่า
อืม
ชะโงก content แค่เป็นเรื่องที่แบบคิดว่าไม่ได้สลักสำคัญอะไร
อืมอืม
ว่า อันนี้มันเป็นเรื่องที่ดีนะก็ส่งต่อไป
อ่าอ่า
แต่มันมีผลถึงชีวิตนะพี่วี
เออเออ
อืม
โหมอันเนี้ย เป็นสังคมยุคนี้เลยแล้วพอพี่อ้อยพูดถึงเคสของผู้ป่วยใช่ไหม
อืม
กลายเป็นว่าอันนี้เป็นความหนักใจของหมอและพยาบาลมากเลยนะ
เออ
<laughs> คือผู้ป่วยมาหาหมอเนี่ยแต่แล้วไม่เชื่อหมอไงเชื
อืม เออ่
อ content ที่จะชะโงกมาเนี่ย
เรื่อง ใช่ใช่
ทั้งนู่นนี่นั่นทั้ง อะไรนะ อย่าทำแบบนู้นแล้วจะไม่ดีหรือ
ให้ทำแบบนี้
กินทำแบบนี้แล้วดีอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งมันส่งผลและกลายเป็นว่าคนที่ต้องมารับผลนี่ไม่ใช่ตัวเขาอย่างเดียวนะ
อืม
หมอด้วยนะ
อ๋อใช่
ทำให้งานหมอยากขึ้นไง
ใช่ใช่
เพราะว่าเอาง่ายๆอย่างยาเนี่ยพี่อ้อย บางคนกินยาเนี่ยแล้วแบบไม่เชื่อหมอเนี่ย
อืม
ยาถ้าเกิดไม่กินตามโดสที่กำหนดนี่
อืม
ก็ดื้อยาแล้วเนี่ย
ใช่แล้วถ้าใช้สวัสดิการสังคมอ่ะ
อย่างเงี้ย อ่าอ่า
ก็เป็นภาระของกับภาคกับประเทศอีกอ่ะ
อืม อืมอืม
อืม
แล้วมันมีบางคนนะพี่อ้อย ธุรกิจบางธุรกิจ
ค่ะ
หรือร้านค้าบางร้านค้านี่แหละอย่างเงี้ย
อืม
พอ ไปเห็นอะไรมาบางอย่างปุ๊บแล้วก็ไปส่งต่อส่งต่อทำให้ธุรกิจก็พังได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
จริง
กลายเป็นเรื่องทั้งในที่สุดตอนท้ายก็คือว่าอ้าวไม่จริง
อืม
<laughs> หรือเมื่อ2 วันก่อนก็มีที่เพิ่งเห็นเนี่ยพี่อ้อยก็คือ เป็น ลงใน สำนักข่าวออนไลน์ตอนนี้มันเต็มไปหมดแล้วไม่รู้ว่าเชื่อถือได้ไม่เชื่อถือไม่ได้
<chuckles>
แล้วก็พูดถึงธุรกิจว่ามีการปลดพนักงานปิดบริษัทไปแล้วอะไรเงี้ย
เออ
ผ่านไป2 วันบริษัทถึงออกมาบอกว่ายังไม่ได้ปิดนะ
อืม
<laughs> อย่างเงี้ย
อืม
ทั้งหลายทั้งมวลนี้มันทำให้สังคมในยุคนี้เป็นสังคมที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้ ผลกระทบอืม
มันสับสนโอลหม่านนะพี่อ้อย
อืมค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นตอนนี้เลยนะเนี่ยเพิ่งจะเจอเลยนะก็คือ
อืม
เป็นตอนนี้ในบ้านเรามันก็มีข่าวเยอะแยะมากมายก่ายกอง
ค่ะ
เรื่องคดีเต็มไปหมดเลยใช่ไหมที่ยังคลากระสังอยู่นะแต่ว่ามันจะมีพวกคนที่เกือบเกือบจะเรียกว่ามิจฉาชีพก็ได้นะ
เออ เออ อืม
แต่ที่ยังบอกเกือบเกือบไม่แน่ใจเพราะอะไรเพราะว่า
อืม
มันยังปรากฏอยู่ในโซเชียลมีเดียแบบ เป็นปกติไง
อื
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยก็คือ
ม มันยังไม่มีเรื่องมันก็เลยยัง ไม่แสดงตัว
ใช่คือเขารู้นิสัยของคนในยุคนี้ว่าเป็นชะโงก Content
ค่ะ
<coughs> แล้วเขาก็เลยแบบเอาจุดอ่อนเนี่ยมา
อืม
แล้วก็เอาข่าวสักข่าวหนึ่งมา
อืม
มีคดีสักคดีหนึ่งมาแล้วมีจำเลยสักคนหนึ่งมา
อืม อืม
แล้วเขาก็มาเขียนข่าวมั่วเลยว่า คนเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยหลุดจากคดี
อืม
เพราะว่าคนนี้ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาอะรวยมาจากการทำธุรกิจบางอย่าง
อืม
แล้วก็ใส่ลิงก์เข้าไป
อืม
คนพอเห็นข่าวว่าเฮ้ยดูแล้วมันงี้หลุดได้ไงเนี่ยอ๋อที่เขารวยมานี่เขาไม่ได้ไปโกงมานี่เขารวยมาจากอะไรก็จะคลิกเข้าไปอ่าน
อืม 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 ใช่ เออ
แล้วที่คลิกเข้าไปอ่านนั้นเนี่ยก็คือจะพาลิงก์เนี่ยจะพาเราไปสู่ เว็บไซต์การพนัน
อื ม
เนี่ยก็คือ
เออพี่อ้อยเคยคลิกด้วยพี่วี
น่าจริงป่ะแล้วรวยไหมตกลง
แต่ว่ามันเหมือนพี่อ้อยนึกว่ามันผิดมันเข้าไปแล้วมันแปลกๆมันไม่ถึงข่าวอ่ะ
เออ เออเออ
ทำอยู่สองทีก็ออก
อืม
เออ
นี่ไงเห็นป่ะเพราะ
อืม
เขาเข้าใจพฤติกรรมของคนว่า
อืม
เอ้ยเขาจะสงสัยว่าเอ๊ะ มันจะหลุดง่ายขนาดนั้นเหรอ
อืมอืมอืม
ก็แค่นั้นนะ
อืม
เข้าไปแล้วในที่สุดเขาไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้เกี่ยวกับข่าวเลย
อืม
แค่เขียนหัวข้อมาหลอก
อืมอืม
อย่างเงี้ย
นี่ถ้าลิงก์นั้นเข้าอะไรนะลิงก์ดูดเงินก็เรียบร้อยไปแล้ว
แล้วก็ เรียบร้อยเห็นป่ะ
<chuckles> ตอนหลังพี่อ้อยก็ ถ้ามีลักษณะแบบเนี้ย
อืมอืม
ไม่ไม่ ไม่มี content อยู่ในเนื้อเลยอ่ะ
อืม
แล้วให้คลิกลิงก์อ่ะพี่อ้อยไม่ดูละ
อืม ไม่ดูเลยใช่ไหมอย่างเงี้ยอันนี้แสดงว่าเราเกิดการเรียนรู้แล้วแต่ก็มีคนจำนวนมากที่ไม่เกิดการเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็คือคนที่ตอนนี้เรากำลังพูดถึงโซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะเพราะมันมีผลต่อ
มันเป็นยุคนี้จริงๆมีผลมาก
อ่าอ่า แล้วก็มันส่งเสริมให้เกิดการ พฤติกรรมชะโงก content น่ะ
อ่า
เยอะขึ้นกว้างขึ้นแล้วก็ลึกขึ้น
ใช่
แล้วก็ซับซ้อนขึ้น
ใช่
เนี่ยพอแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม่เกิดการเรียนรู้ ก็ไปเรื่อยๆนะจนถึงวันหนึ่งก็จะสูญเสียหรือว่าเกิดความเสียหายแต่ว่า
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
อย่างพี่อ้อยบอกว่าคลิกไป2ครั้งนะเอ๊ะมันผิดสังเกตแล้วเราก็เกิดการเรียนรู้เพราะฉะนั้น
อืม ค่ะต้องสังเกตอ่ะ
เนี่ยต้องสังเกตแล้วก็ต้องเกิดการเรียนรู้แล้วเราต้องรู้ว่า
อืม ค่ะ
ปุ๊บครั้งแรกผมเห็นผมว่าเอ๊ะ มันแปลกๆแล้วล่ะเนี่ย
อืมอืม
แต่ผมก็ไม่ได้คลิกเข้าไปนะ
อืม
แล้วก็เรารู้แล้วว่ามันเป็นกลยุทธ์ของพวกนี้ ที่คลิกเข้าไปหรือ
อืม
เข้าไปในคอมเมนต์พวกนี้เขาจะเข้าไปในคอมเมนต์
ค่ะ
ในเพจที่เป็นของสำนักข่าวจริง
อืมอืม
นะ
ค่ะ
กำลังรายงานข่าวคนก็เข้ามาแสดงความเห็นพวกนี้จะเข้าไปคอมเมนต์ด้วย
อ่า โอ้
เข้าไปคอมเมนต์เสร็จแล้วไปคอมเมนต์แบบทิ้งความสงสัย
แล้วก็ ถ้าสงสัยก็ยังดีนะแต่ไปด่าไป อะไรเนี่ยโอ้โหพี่อ้อยว่าเยอะเยอะมากเลยอะ
คือเขาไม่ได้ด่าแต่เขาทิ้งความสงสัยเพราะอะไรรู้ไหมพี่อ้อย
ค่ะ
คนสมัยนี้เนี่ยสงสัยปุ๊บจะคลิกต่อ
อ๋อ
นี่แหละจะไปเสร็จเขาตรงนี้แหละ
แล้วเขาก็จะไปอ๋อ
นี่แล้วก็ลิงก์เนี่ยก็ไปไหนก็ไม่รู้
อืมอืมอืมค่ะ
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คำว่าชะโงก Content ดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรบางอย่างซึ่งเป็น สถานการณ์ร่วมของคนในยุคนี้ แต่ถ้าเราไม่สังเกตแล้วเราไม่ตระหนักนะเราก็จะไหลไปตามนี้แล้ว
อืม อืม ใช่
จนถึงวันหนึ่งเนี่ยเราถึงจะสงสัยไงว่าเอ๊ะมันก็มีข่าวอยู่ทุกวัน
อืม
ทำไมคนยังถึงถูกหลอกอยู่อย่างเงี้ยนะ
อืม
เนี่ยมาจากจุดเริ่มต้นมาจากนี้เลย
อืม
มาจากนิสัยชะโงก Content นี่แหละ ก็คือเห็นอะไรแวบๆแล้วก็ไม่เอ๊ะไม่
อืม อืมไม่เอะ
แล้วไม่เกิดการเรียนรู้
ค่ะ
และมันก็พาเราถลำลึกลงไปเรื่อยอันนี้เป็น
อืม
ชะโงก Content นี่เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะช่วยให้เราหลุดออกมาจากวงจรนี้ได้นะ
อืม
ก็คือเราต้องรู้จักแบบเอ๊ะ
ค่ะ
สงสัยสังเกตสงสัยแล้วก็เอ๊ะไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็เกิดการเรียนรู้ปุ๊บเราก็จะได้ไม่หลุดเข้าไป
อืมค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นก็มันมีความเสียหายเนี่ยมีทั้งทรัพย์สินทั้งชีวิต
ใช่
ทั้งเสียหายชื่อเสียง
ใช่
ทำให้สังคมเกิดความปั่นป่วนสับสนโอลหม่านไปหมดนะ
ใช่
แล้วก็การที่เราจะมาเช็คเมื่อกี้นี้พี่อ้อยก็พูดถึงหน่วยงานใช่ไหม
หน่วยงานของกระทรวงดิจิทัล
ดูเหมือนว่าเรายังโชคดีนิดหน่อยที่ในความเป็นจริงเรายังมีหน่วยงานมีแหล่งที่เราสามารถเช็คได้ถ้าเราสงสัย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า
อืม
พฤติกรรมของการตรวจสอบแล้วก็เช็คอะไรเนี่ยมันเป็นนิสัยพฤติกรรมที่มันตรงข้ามกับชะโงกคนอื่น
ใช่ใช่ใช่ ไม่ทันอ่ะ
เราก็ไม่ค่อยทำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องฝึกนะ
ค่ะ
ฝึกที่จะเอ๊ะสงสัยแล้วก็ฝึกที่จะตรวจสอบให้ชัดเจน
ต้องไปใส่ปลอกนิ้วหน่อยนิ้วจะได้ไม่ลั่น
<laughs> นี่ไงนิ้วจะได้ไม่ลั่นใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ถึงเวลาแมวพิมพ์ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วนะว่าอะไรที่จะช่วยเราได้จากพฤติกรรมนี้นะก็คงต้องค่อยๆสังเกต
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ค่อยๆฝึกนะครับ
อืม
ทั้งนี้ก็คือเพื่อที่จะได้ไม่เกิดผลเสียกับชีวิตของเราเองหรือ ผลเสียกับชีวิตของคนอื่นที่เราเข้าไปอยู่ใน ส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้โดยไม่รู้ตัว
ใช่แล้วก็คนรอบตัวเราด้วยพี่วีเวลาเราถลำอะไรลงไปผิดพลาดอ่ะ คนใกล้ตัวเราครอบครัวเราก็บางทีก็ต้องเดือดร้อนไปด้วยค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ฟังครับเพราะงั้นวันนี้นี่เดี๋ยวที่พี่อ้อยต้องไปเช็คก่อนเลยนะก็คือ
อืม
ว่าไอ้โซดาผสมอะไรสักอย่าง <laughs> มัน
โซ
จริงหรือเปล่านะ
โซดาแช่มะกรูด
เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันเช็คและช่วยรายงานนะครับ
ค่ะใครรู้บอกพี่อ้อยด้วย
วันนี้ ศัลยกรรมความสุขวันนี้ผมพี่วีและพี่อ้อยก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรายการทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของ Thai PBS Podcast Spotify SoundCloud Google Podcast Apple Podcast และ YouTube Channel Thai PBS Podcast
Thai PBS Podcast. View the world via the voice.